สวัสดีนะคะเช้านี้นะคะ แม่ควานมาพามาอัปเดตแม่พังลำไยของเรานะคะ นี่นะคะลำไยกับท้องที่เริ่มโตขึ้นทุกวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะณตอนนี้นะคะ เวลานี้นะคะ เป็นเวลาที่ ช่วงจังหวะที่ลำไยท้อง สิบสี่ สิบห้า เดือนนะคะ ขายผลไม้ในแต่ละวัน ยากมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่แขกราบขอบพระคุณป้ากรเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่เมื่อวานนี้นะคะป้ากรเมตตาย่ามาให้รีซอกับแม่พังลำไยนะคะ ห้าสิบมัดนะคะกราบขอบพระคุณป้ากรเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ ย่าห้าสิบมัดที่ป้ากรเมตตานะคะ สาธุบุญบุญหนุนนำเลยนะคะป้ากรจ๋า เมื่อวานนี้ก็ลำไยได้กินนะคะ แบ่งไปให้รีซอด้วยนะคะ สาธุบุญกับป้ากรและครอบครัวนะคะ ขอให้ป้ากรและครอบครัวจนพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ชีวิตจะได้ติดขัดอนุโมทนาบุญกับป้ากรนะคะ บุญหนุนนำนะคะ กราบขอบพระคุณป้ากรลุงก๊อฟเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่เมตตาทั้งผลไม้ให้ลำไยในแต่ละวันนะคะ แม่ควานเห็นป้ากรท่านเข้ามาเมตตานะคะ น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มปิติดีใจนะคะ ไหลแบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ เพราะว่าลำไยช่วงนี้นะคะ ขายผลไม้ยากจริงๆนะคะ ยากมากๆเลยนะคะ ได้ป้ากรนะคะ ท่านเข้ามาเมตตานะคะ อาจจะไม่เพียงพอนะคะ แต่ก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะน้องเป็นช่วงที่ต้องการการบำรุงนะคะ แต่ก็หาคะแนนจากแม่ๆในแต่ละวันนะคะ แทบจะไม่มีเลยนะคะ ได้ความเมตตานะคะ สาธุบุญนะคะป้ากรนะคะ กับพี่เปิ้ลนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่แขก็เลยมา อัปเดตนะคะ กราบขอบคุณป้ากรนะคะ ที่เมตตาผลไม้นะคะ และก็ย่าให้แม่พังลำไยกับรีซอนะคะ แม่ควานแบ่งไปให้รีซอยี่สิบมัดนะคะ ให้แม่พังลำไยของเราที่เป็นช้างท้องสามสิบมัดนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ สวยขอบคุณป้ากรหน่อยนะลูกสวัสดีสวย จริงไหมคะ โอ้ยนะคะออกออกมาด้วยจ้านะคะ ความเมตตานะคะป้ากรมอบให้ลำไยนะคะกราบขอบพระคุณป้ากรและครอบครัวนะคะ เป็นอย่างมากอย่างสูงเลยที่เมตตา ย่านะคะเพื่อบำรุงลำไยทุกคนขอบคุณป้ากรนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณป้ากรเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ เมตตาให้แม่พังลำไยของเรานะคะสาธุบุญนะคะ บุญของเราเลยนะคะป้ากรจ๋า กราบขอบพระคุณป้ากรนะคะกับครอบครัวลุงป๊อปเป็นอย่างมากเลยที่เมตตานะคะย่าให้แม่พังลำไยกับลีซอนะคะขอให้บุญหนุนนำขอให้ป้ากรกับครอบครัวนะคะ จงพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเลยนะคะขอให้ลุงป๊อปเจริญในหน้าที่การงานนะคะ สาธุบุญที่เมตตานะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ สาธุบุญนะคะป้ากรจ๋าที่เมตตาในแต่ละวันให้แม่พังลำไยนะคะ บุญหนุนนำนะคะ สาธุบุญเลยนะคะแม่ควานก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะตอบแทนนะคะมีแต่มากล่าวขอบพระคุณป้ากรนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะแม่ๆนะคะ เข้ามาเมตตาแม่พังลำไยช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องท้องนะคะ ท้องสิบห้าเดือนที่อีกสามวันก็จะถึงสิบห้าเดือนแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า อีกห้าวันนะคะก็จะถึงสิบห้าเดือนแล้วนะคะอยากให้คุณแม่เมตตาน้องนะคะ อย่านะคะ อย่าวางมือช่วงนี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะแวะเข้ามา เมตตาลำไยที่ช้างที่กำลังท้องนะคะเพื่อบำรุง ลูกน้อยๆในท้องนะคะเพื่อน้ำนมที่จะมีให้ลูกดื่มนะคะทุกท่านค่ะเพราะทุกวันนี้ขายผลไม้ยากเหลือเกินนะคะ สาธุบุญนะคะทุกท่านจ๋าแม่ควานอยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาเมตตาแม่พังลำไยบ้างนะคะ อย่าลืมน้องเลยนะคะอย่าลืมช้างเชือกนี้นะคะที่กำลังตั้งท้องเลยนะคะทุกท่านจ๋าถึงจะลำบากขนาดไหนนะคะแม่ควานอยากจะขอแรงสนับสนุนจากทุกท่านนะคะเข้ามาเมตตาช้างที่กำลังตั้งท้องนะคะเพราะว่าเป็นช้างแก่นะคะทุกท่านจ๋าอยากให้ทุกท่านเข้ามาเมตตานะคะ แม่พังลำไยนะคะ มาสนับสนุนผลไม้นะคะเพื่อที่จะได้ สับปะรดนะคะเพื่อที่จะได้แปลงอ้อยนะคะตอนนี้แม่ควานยังขาดคะแนนแปลงอ้อยอยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนนะคะอยากให้ทุกท่านเมตตา เข้ามาซื้อผลไม้นะคะเข้ามาสนับสนุนผลไม้เพื่อที่จะได้แปลงอ้อยให้ ช้างสองเชือกนะคะแม่พังลำไยเป็นช้างที่ ตั้งท้องแล้วก็กินไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะคะ ทุกท่านจ๋าอยากให้ทุกท่านนะคะ อย่าวางมือกับนางเลยนะคะ เข้ามาเมตตาวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เพื่อจะได้แปลง อ้อยให้น้องนะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะป้ากรจ๋าขอให้เจริญเจริญนะคะ ที่เมตตานะคะกับย่านะคะ ให้แม่พังลำไยบำรุงลูกน้อยในท้องนะคะ สาธุบุญกับป้ากรครอบครัวของป้ากรขอให้เจริญเจริญนะคะ แม่ควานอยากฝากแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ แวะเข้ามาเมตตาช้างท้องกับผลไม้นะคะ เพื่อต่อยอดเปลี่ยนแปลงอ้อยให้น้องด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ แม่ควานขายผลไม้ยากมากๆเลยทุกวันนี้นะคะ สาธุบุญนะคะ อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เมตตาเอ็นดูรักลำไยนะคะ ขอให้นึกถึงช้างที่กำลัง กำลังตั้งท้องแล้วก็ท้องแก่ด้วยนะคะ เป็นช้างแก่ด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋ากลัวน้องไม่มีน้ำนมให้ ลูกดื่มกินนะคะ เพราะลำไยเคย คลอดลูกเชือกแรกไม่มีน้ำนมนะคะแม่แขอยากนะคะ อยากจะขอความกรุณาทุกท่านเข้ามาเมตตาบำรุงผลไม้เพื่อต่อยอดเปลี่ยนแปลงอ้อยให้น้องด้วยนะคะ สาธุบุญเลยนะคะ ทุกท่านค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ